ในบ้านของตระกูลทองทิพย์ธานีที่เต็มไปด้วยทายาทและสมาชิกครอบครัวนับสิบคนพวกเขารวมตัวกัน เพราะวันนี้เป็นวันที่พินัยกรรมของเจ้าสัวกิมไซผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวจะถูกเปิดเผย ในขณะที่ทุกคนต่างคาดหวังว่า จะได้รับมรดกก้อนโตทนายความประจำตระกูล ก็เริ่มประกาศพินัยกรรม ด้วยสีหน้าที่สงบนิ่ง และแฝงไปด้วยความลำบากใจ เนื่องจากเขารู้ว่าการอ่านพินัยกรรมนี้จะนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างทายาทหลายคน ทันทีที่ชื่อของทายาทผู้ที่จะได้รับมรดกถูกประกาศออกมามันไม่ใช่ชื่อของคนที่ทุกคนคาดหวังไว้แต่เป็นลูกคนหนึ่ง ที่แทบไม่มีใครให้ความสนใจหรือคิดว่าจะได้รับส่วนแบ่งมากมายเมื่อชื่อนั้นถูกเอ่ยออกมาบรรยากาศในห้องก็ระเบิดขึ้นด้วยเสียงโวยวายและคำวิจารณ์ของสมาชิก ในครอบครัวคนที่คิดว่าตนเองควรจะได้มรดกกลับถูกมองข้ามนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ในครอบครัว ศึกแย่งชิงมรดกที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินทองเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี และความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ถูกทดสอบเริ่มต้นต่อจากความตึงเครียดที่เกิดขึ้นหลังการเปิดพินัยมองเมื่อทุกคนในตระกูลยังคงตกตะลึงกับชื่อของทายาทที่ได้รับส่วนแบ่งมหาศาล ซึ่งก็คือศิรัตลูกชายคนเล็กของตระกูล ผู้ซึ่งตลอดมาถูกมองว่าไม่สนใจธุรกิจครอบครัวและไม่เอาถ่าน การประกาศชื่อของศิรัตทำให้ทิพมณีลูกสาวคนโตผู้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการบริหารธุรกิจครอบครัวมาตลอด เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงเธอรู้สึกว่าตัวเองสมควรเป็นคนได้รับมรดกนี้มากที่สุด เพราะเธอเป็นคนที่เสียสละ และทำงานหนักเพื่อธุรกิจของครอบครัวมาตลอดหลายปีทิพมณีไม่สามารถยอมรับได้ว่าศิรัตที่ไม่เคยสนใจธุรกิจครอบครัวจะได้รับมรดกมากกว่าคนอื่น ทิพมณีและพี่น้องคนอื่นๆ จึงเริ่มพูดคุยวางแผนเพื่อต่อสู้กับการตัดสินใจในพินัยกรรม ทั้งด้วยการใช้กฎหมาย และการกดดันศิระให้สละสิทธิ์พวกเขาเชื่อว่าศิระไม่มีทางสามารถบริหารธุรกิจที่ซับซ้อนได้และหวังว่าเขาจะยอมถอยไปเอง ในขณะเดียวกันศิระที่ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้รับมรดกมากขนาดนี้ก็รู้สึกสับสนเขาไม่เคยเตรียมตัวสำหรับบทบาทนี้แต่การที่เขาได้รับความไว้วางใจ จากเจ้าสัวกินไมไซทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงเขาต้องตัดสินใจว่าจะยอมสละสิทธิ์ตามที่พี่น้องคนอื่นคาดหวัง หรือจะลองพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับมรดกที่ได้รับ ตอนนี้เรื่องราวของการแย่งชิงมรดก และการทดสอบความสามารถของศิรัตได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นอกจากปัญหาภายในครอบครัวเขายังต้องเผชิญกับศัตรูทางธุรกิจที่กำลังจับตามองตระกูลทองทิพย์ธานีอย่างใกล้ชิด หลังจากที่เขาได้รับมรดกส่วนใหญ่ จากพินัยกรรมการตัดสินใจของเจ้าสัวกิมไซยังคงสร้างความแตกแยกให้กับครอบครัวทองทิพย์ธานีอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เกิดความขัดแย้งกันในครอบครัวทิพย์มณีและพี่น้องคนอื่นๆ เริ่มเดินเกมอย่างเข้มข้นขึ้น พวกเขาใช้วิธีการต่างๆ ทั้งการกดดันผ่านที่ปรึกษากฎหมาย และการสร้างความไม่ไว้วางใจในตัวศิระให้สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ เห็นพวกเขามองศิระเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์และไม่สามารถบริหารธุรกิจที่ซับซ้อนได้ ในทางกลับกันศิระที่เดิมทีไม่ได้ตั้งใจจะรับหน้าที่นี้ก็เริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่พ่อเขามอบหมาย ให้ในตอนนี้เขาจำเป็นต้องเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงกว่าที่เคยคิดไว้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมพ่อถึงเลือกเขาให้เป็นผู้สืบทอดกิจการ ด้วยความกดดันจากพี่น้องและความคาดหวังจากคนรอบข้างศิระได้ตัดสินใจที่จะไปพบกับอาม่าผู้เป็นแม่ของเขา ซึ่งยังคงเงียบขรึมมาตลอดตั้งแต่เจ้าสัวกิมไซจากไปอาม่าเป็นคนเดียวที่ยังคงเป็นที่เคารพ และเป็นศูนย์กลางของครอบครัว ในการสนทนากับอาม่าศิรัตได้รับรู้ว่าการที่พ่อเลือกเขานั้น ไม่ใช่เพราะความบังเอิญ หรือความลำเอียงแต่เป็นเพราะเจ้าสัวกิมไซเห็นถึงบางสิ่ง ในตัวเขาที่ไม่มีใครสังเกตเห็นมาก่อนการที่ศิระไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทำให้เขามองเห็นปัญหาหลายอย่างที่คนอื่นมองไม่ออกและนี่อาจเป็นสิ่งที่พ่อเขาคาดหวังให้เขานำมาใช้ในการบริหารกิจการในอนาคต ศิระจึงเริ่มที่จะตั้งใจและคิดหาวิธีที่จะพิสูจน์ตัวเองเขาตัดสินใจกลับมามีส่วนร่วมในธุรกิจของครอบครัวแต่ด้วยวิธีของตัวเองตอนนี้เกมของการพิสูจน์ตัวเองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในขณะเดียวกันพี่น้องคนอื่นๆ ยังคงวางแผนที่จะกีดกันศิระออกจากเส้นทางทายาทเจ้าสัว หลังจากที่เขาได้รับมรดกส่วนใหญ่ จากพินัยกรรมการตัดสินใจของเจ้าสัวกิมไซยังคงสร้างความแตกแยกให้กับครอบครัวทองทิพย์ธานีอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เกิดความขัดแย้งกันในครอบครัวทิพย์มณีและพี่น้องคนอื่นๆ เริ่มเดินเกมอย่างเข้มข้นขึ้น พวกเขาใช้วิธีการต่างๆ ทั้งการกดดันผ่านที่ปรึกษากฎหมาย และการสร้างความไม่ไว้วางใจในตัวศิระให้สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ เห็นพวกเขามองศิระเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์และไม่สามารถบริหารธุรกิจที่ซับซ้อนได้ ในทางกลับกันศิระที่เดิมทีไม่ได้ตั้งใจจะรับหน้าที่นี้ก็เริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่พ่อเขามอบหมาย ให้ในตอนนี้เขาจำเป็นต้องเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงกว่าที่เคยคิดไว้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมพ่อถึงเลือกเขาให้เป็นผู้สืบทอดกิจการ ด้วยความกดดันจากพี่น้องและความคาดหวังจากคนรอบข้างศิระได้ตัดสินใจที่จะไปพบกับอาม่าผู้เป็นแม่ของเขา ซึ่งยังคงเงียบขรึมมาตลอดตั้งแต่เจ้าสัวกิมไซจากไปอาม่าเป็นคนเดียวที่ยังคงเป็นที่เคารพ และเป็นศูนย์กลางของครอบครัว ในการสนทนากับอาม่าศิรัตได้รับรู้ว่าการที่พ่อเลือกเขานั้น ไม่ใช่เพราะความบังเอิญ หรือความลำเอียงแต่เป็นเพราะเจ้าสัวกิมไซเห็นถึงบางสิ่ง ในตัวเขาที่ไม่มีใครสังเกตเห็นมาก่อนการที่ศิระไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทำให้เขามองเห็นปัญหาหลายอย่างที่คนอื่นมองไม่ออกและนี่อาจเป็นสิ่งที่พ่อเขาคาดหวังให้เขานำมาใช้ในการบริหารกิจการในอนาคต ศิระจึงเริ่มที่จะตั้งใจและคิดหาวิธีที่จะพิสูจน์ตัวเองเขาตัดสินใจกลับมามีส่วนร่วมในธุรกิจของครอบครัวแต่ด้วยวิธีของตัวเอง ตอนนี้เกมของการพิสูจน์ตัวเองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในขณะเดียวกันพี่น้องคนอื่นๆ ยังคงวางแผนที่จะกีดกันศิระออกจากเส้นทางทายาทเจ้าสัวหลังจากที่ศิระตัดสินใจระบบทบาทในการบริหารกิจการเขาได้เริ่มแสดงให้เห็นถึงวิธีคิด และแนวทางการทำธุรกิจที่แตกต่างจากพี่น้องคนอื่นๆ เขาเริ่มมองหาปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายในบริษัทที่หลายคนมองข้ามมานานเช่นปัญหาการทุจริต ในระบบบัญชี และการจัดการที่ไม่โปร่งใสของพนักงานระดับสูงบางคน ทิพมณีและพี่น้องคนอื่นๆ เริ่มรู้สึกถึงความสามารถที่แท้จริงของศิระซึ่งไม่เพียงแต่รับมือกับปัญหาที่บริษัทต้องเผชิญแต่ยังเริ่มพัฒนากิจการในทางที่ดีขึ้นศิระไม่เพียงแค่ป้องกันการล้มละลายของบริษัทแต่ยังสร้างโอกาสใหม่ๆด้วยการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจซึ่งทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเขามากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามทิพมณียังไม่สามารถยอมรับศิระได้เธอจึงวางแผนสุดท้ายเพื่อกดดันศิระให้สละสิทธิ์โดยการข่มขู่ทางกฎหมายและการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของคนในบริษัทด้วยการแอบปล่อยข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับการบริหารของศิระ ในขณะที่ความขัดแย้งนี้บานปลายอามาได้เรียกศิระและทิพมณีมาพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้ายอามาบอกให้ทั้งสองระลึกถึงคุณค่าที่เจ้าสัวกิมไซสอนเสมอมาว่าครอบครัวและความสามัคคีสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดการต่อสู้กันเพื่อผลประโยชน์ไม่เพียงแต่ทำลายครอบครัวยังทำให้ทุกคนเสียหาย ในระยะยาว คำพูดของอามาทำให้ศิระและทิพมณีได้คิดทิพมณีเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเองเธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เธอได้สร้างให้กับน้องชายและครอบครัวความไม่พอใจและความอิจฉาที่สะสมมานานทำให้เธอพลาดโอกาสที่จะเห็นความตั้งใจและความสามารถของศิระ ในตอนท้ายทิพมณีตัดสินใจที่จะยอมถอยและคืนดีกับศิระเธอยอมรับว่า เขามีความสามารถและเหมาะสม ที่จะเป็นผู้สืบทอดธุรกิจของครอบครัวทั้งสองพี่น้องตกลงที่จะทำงานร่วมกันเพื่อรักษาธุรกิจของตระกูลให้ยั่งยืนต่อไป ศิระได้พิสูจน์ตัวเองสำเร็จและได้รับการยอมรับจากทุกคนในครอบครัวเขาไม่ได้รับเพียงมรดกแต่ ยังได้รับความไว้วางใจและความรักจากพี่น้องของเขาด้วยการที่ครอบครัวทองทิพย์ธานีกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งภายใต้การนำของศิระ ที่ได้รับบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับครอบครัวความไว้วางใจและความสามัคคี